สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด IT Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมา แนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านบัญชี Google ของเรากันนะครับสำหรับในส่วนของบัญชี Google นะครับ ก็จะมีการดูได้ หลากหลายวิธีนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะ มีอีกวิธีหนึ่งมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านบัญชี Google ของเรานะครับ จากมือถือเฉพาะมือถือนะครับที่เป็น Android เท่านั้นนะครับ สำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของมือถือที่เป็น Android นะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้าไปในส่วนของมือถือAndroid ของเรากันได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้าไปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Play Store กันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ หน้า Play Store ของเรากันนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปไปที่ส่วนของ การตั้งค่ากันได้เลยครับ ด้านบนขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากที่ Pop up แสดงขึ้นมาตามรูปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google ซึ่งอยู่ด้านล่างอีเมลของเรากันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกจัดการบัญชี Google นะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราจะเข้ามาสู่หน้าจัดการบัญชี Google ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ด้านบนกันได้เลยครับ ที่เขียนว่าแท็บเมนูความปลอดภัยนะครับ ก็ให้เราทำการ คลิก ความปลอดภัยกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ ในหน้าของแท็บเมนูความปลอดภัยกันนะครับ ซึ่งอยู่ประมาณแท็บที่ 4 กันนะครับ หลังจากที่เราอยู่ในส่วนของแท็บเมนูความปลอดภัยกันแล้วนะครับขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนลงไปด้านล่างสุดกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เรา เลื่อนลงมาด้านล่างสุดแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่า เครื่องมือจัดการรหัสผ่าน กันได้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่อันเดียวนะครับ ก็ทำการคลิกเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของเครื่องมือจัดการรหัสผ่านของเรากันนะครับ ก็ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นการ เก็บในส่วนของบันทึกในส่วนของรหัสผ่าน เกือบจะทุกๆอย่างเลยนะครับก็หลังจากที่เราอยู่ในหน้าเครื่องมือจัดการรหัสผ่านแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับที่เขียนว่า Google กันได้เลยนะครับ ซึ่ง ในหน้านี้จะเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ก็หาง่ายนะครับ เมื่อเจอ Google แล้วก็คลิก Google กันลดครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับในส่วนของระบบก็จะให้เราทำการใส่รหัสล็อกหน้าจอมือถือกันนะครับ เพื่อยืนยันในส่วนของตัวตนของเรากันนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนของรหัสล็อกหน้าจอมือถือกันเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนถัดมาก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าบัญชีGoogle ของเรากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็จะยังดูไม่ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการ คลิกไปที่ส่วนของรูปดวงตากันได้เลยนะครับ เพื่อที่จะดูส่วนของรหัสผ่านกันนะครับ หลังจากที่เราคลิกส่วนของดวงตากันแล้วนะครับในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็จะแสดงขึ้นมาให้เราเห็นกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเอาในส่วนของรหัสผ่านบัญชีนี้ไปใช้กันได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้ คลิปแนะนำวิธีการดูส่วนของรหัสผ่านบัญชี Google นะครับจากมือถือที่เป็น Android ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของมือใหม่หัด IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้ สวัสดีนะครับ